สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพ่อวัฒนานะครับมื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
นะครับ ครับผม ครับผม
พาพี่น้องมา อัปเดตเขานะครับ
ครับผมอ่ะ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ครับแนะนำตัวหนะครับ ผมมากับผู้ใดเนี่ยครับ
เออมาครับ เอา
อ่า
คมสันนะครับมื้อนี้มากับคมสันนะครับมือปราบนะครับมือปราบหญ้านะครับมือปราบ
พี่คมสันนะครับผมวันนี้พี่คมสัน มือปราบหญ้านะครับ ผมมือฉีดยามือนี้
ว่าเออมาครับจ่าทุกคนโกอีกครับ
ครับ
มือปราบ
จ่าทุนครับจ่าทุนอ่านะครับ
เออมือปราบหญ้าคือกันครับมือซ้ายมือขวาครับ
นะครับ มือซ้ายมือขวาเนาะนะครับ
มือซ้ายมือขวานะครับเออ
มือนี้มือนี้เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งเนาะ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับออกจากให้มันมาอัปเดตเขาเนาะครับ
ครับ ครับมื้อนี้เฮาอยู่อ่าไฮหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับเขาอยู่หน้าเขานะครับมื้อนี้
นะครับ หน้าเขานะครับมื้อนี้ครับบรรยากาศช่วงย่ำเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็
มา ครับ
เข้ามาพร้อมกับสินค้านะครับ ผมมาพร้อมกับสินค้าเนาะนะครับผมอ่าโฟที่เนาะครับเนาะ
ครับ มากับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่าโฟที่ครับอ่าผู้ละกล้องครับผู้ละกล้องอ่ายกจับเลยครับอ่าแจกครับ นะครับกับผลิตภัณฑ์โฟที่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้อยู่กับอ่าช่วงบรรยากาศสดเช้าๆเนาะนะครับผมกับรายการ
ครับ
G P Channel นะครับกะสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่น้ำในกันแล้วกันเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่นะครับสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดไร่เฮ็ดมันเฮ็ดสวน
ครับ
นะครับเฮ็ดหน้าเขานะครับมื้อนี้เอานะครับมื้อนี้เดี๋ยวเข้ามาเว้าเรื่องอ่าโฟที่นะครับว่าใส่กับหน้าเขานี่ได้บ่นะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อวัฒนาเป็นคนบอกให้พี่น้องฟังนะครับ
ครับเดิมที่เขาก็ว่าแต่ใส่มันสำปะหลังเนาะครับ
ครับ
เออปกติก็ว่าผู้ใดก็ว่าอ้าวโฟที่ใส่กับมันสำปะหลังมันสำปะหลังนะครับ
ใส่มันสำปะหลังก็ได้ครับผมใส่มันสำปะหลังก็ได้นะครับใส่ข้าวก็ได้
ครับมันก็ใส่กับมันสำปะหลังก็ได้ใส่กับหน้าเขาก็ได้นะครับ เออใส่กับหน้าเขาก็ได้หน้าเขาก็แห้งดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเอ่อหลังจากที่เฮาหว่านไปแล้วประมาณยี่สิบมื้อ นี่ครับหรือว่าสิบห้ามื้อหรือว่า เกือบเดือนหนึงเนี่ยครับเฮาก็ฉีดโฟที่ได้นะครับเริ่มต้น
ครับ เราก็สามารถฉีดโฟที่ได้นะครับการที่ใส่โฟที่กับหน้าเขาครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่เฉพาะช่วงฉีดนะครับเราสามารถใส่ได้ช่วงที่เฮาแช่
ฉีดโฟที่ได้นะครับ
พันเข่านะครับก็ได้แม่นบ่ครับ
ครับเฮาตอนเฮาแซ่พันธุ์เขาเฮาเอา ใส่รวมกับโฟที่ก็ได้นะครับเอาเอาเอาแบบคล้ายๆกับแซละมันนะเนาะเฮาคล้ายๆกับแซละมันนะครับ
ครับ
เออเฮาก็เอาพันธุ์เขาลงเศร้าในอ่า
อืม
กะละมังเนาะหรือว่าถังปูนก็ได้หรือโอ่งก็ได้นะครับหรือถังสองร้อยลิตรก็ได้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
เออเฮาก็เอาเศร้าเอาเม็ดลีบมันออกนะครับเศร้าเม็ดลีบมันออกเฮาเอาแต่เม็ด
อืม ครับ
เต็มๆนะครับเฮาเอาเฮาเอาแต่เม็ดเต็มๆมันนะครับ
ครับ ครับ
เออ เฮาก็เอาแต่เม็ดเต็มๆมันนะครับเฮาก็มาหว่านนะครับ
ครับ ครับ
เฮามาหว่านมันถึงจะออกดีนะครับมันมันมันถึงจะออกดีนะครับ
อืม ครับ อ่า
ที่นี่อ่า พอเฮาเอามาหว่านแล้วเฮาก็ไถกบเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปั้นเนาะพอปั้นแล้วก็หลังจากหันมาประมาณอ่า สิบห้าวันหรือยี่สิบวันนะครับ
ครับ
เอ่อตามที่เขาขึ้นนั่นแหละครับ
ครับ
เฮาก็เริ่มใส่โฟที่นะครับเริ่มใส่โฟที่
อืม
เริ่มใส่โฟที่แล้วก็อ่าใส่ หนึ่งช้อนนะครับเอ่อหนึ่งช้อนนะครับนี่
อ่าหนึ่งช้อนนะครับกับ
นี่ครับ นี่
นะครับผมก็คือเอาง่ายๆนะครับพี่น้องก็คือสรุปง่ายๆนะครับพี่น้องก็คือการที่จะใส่โฟทีกับหน้าเขานะครับเราต้องเริ่มใส่ในช่วงที่ แซ่พันธุ์เขานะครับพี่น้องแซ่พันธุ์เขานะครับเริ่มแรกจากการแซ่พันธุ์เขาเพราะว่าการที่จะเฮ็ดหน้าวานนะครับอ่าหรือว่าการที่จะวานอ่าเข่านะครับใส่หน้านะครับพี่น้องก็คือต้องมีการบำรุงเม็ดเข่านะครับโดยที่การแซ่ซึ่งปกติของเขาก็แซ่ด้วยน้ำเปล่าเนาะ
ครับ
นะครับแช่ด้วยน้ำเปล่าแล้วก็มีระยะเวลาในการแช่อยู่ที่ประมาณ จักจักมือครับ
อ่า ก็หนึ่งคืน
อ่าหนึ่งคืนนะครับถ้าเขาอยากเร่งการเจริญเติบโตของพันธุ์เขาครับพันธุ์เขาทุกชนิดเนาะบ่ว่าสิเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับข้าวกขหก
เขาก็ข้อหก
นะครับข้าวดอ
ครับ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าทุกข้าวนะครับพี่น้องครับก็คือสามารถแช่พันธุ์ข้าวได้เลยนะครับหลังจากที่แช่แล้วได้หนึ่งคืนเนาะเฮากะนะครับเตรียมดินนะครับการเตรียมดินนี่ก็คือมีการไถนะครับแล้วก็ปั้นเนาะไถแล้วก็ว่านแล้วก็ปั้นเนาะ นะครับแล้วก็เฮากะว่านลงไปนะครับแล้วที่นี่เขาถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับได้จักมือครับ
ก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบมื้อนะครับเขาถึงฉีดโฟที่ได้นะครับ
อ่าสิบห้าถึง อ่าสิบห้าถึงยี่สิบมือนะครับเฮากะอ่าฉีดโฟที่
ครั้งแรกนะครับ
นะครับ ครั้งแรกนะครับพี่น้องก็คือการฉีดโฟที่นี่คือฉีดอยู่ได้จักเทื่อครับ สามครั้งเนาะ
อ่าก็ประมาณหลังจากเขาฉีดครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับเขาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
เขาต้องฉีดติดต่อกันบ่ต่ำกว่าสามครั้งครับ
อ่าติดต่อกันนะครับไม่เกินสามครั้งนะครับอันนี้ก็คือการที่เฮาจะใช้โฟที่ในช่วงไหนพี่น้องสงสัยมาว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาซื้อโฟที่ใส่กับหน้าเขาเฮาต้องใส่ช่วงไหนแน่นะครับแล้วก็วิธีการใส่ในมีอย่างแน่นะครับเอานะครับมื้อนี้ก็มีโฟที่เนาะ
ครับ
การที่ใส่โฟที่กับหน้าเขา
การใส่การการใส่โฟที่เนี่ยก็คือว่าเฮาหว่านไปแล้วประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันเฮาก็ฉีดครั้งที่หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เบิ่งเขาเฮาอีกว่าประมาณมันขึ้นมาอีกซ้ำหนึ่งเฮาก็ประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันเฮาก็ฉีดอีกครั้งที่สอง
อ่า
แล้วก็เฮาก็เว้นมาอีกกับประมาณสิบห้าวันเฮาก็ฉีดครั้งที่สามนะครับ
อ่านะครับ
พอฉีดครั้งที่สามแล้วเฮาก็ต้องหยุดเบิ่งเขาเฮาอีกว่าเออมันขึ้นยาวหรือยังนะครับ
ครับ อืม
พอมันขึ้นยาวมาบัดที่นี่เฮาก็เลยต้องอ่า บัดที่นี่ถ้ามันเข่ากลมหรือว่าเข่ามันสูงแล้วนะครับเข่ามันแก่โตแล้วเขาต้องใส่โฟที่อ่า
อืม
สองช้อนนะครับบัดนี้สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรเด้ครับบัดนี้
ครับอืม
สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับบัดนี้
ครับ อ๋อก็คือ ก็คือเฮาใส่โฟที่เรียบร้อยแล้วบาดที่นี่พี่น้องสอบถามมาว่าเฮาสิใส่โฟที่ผสมอะมิโนแบคในช่วงไหนครับ
ในช่วงที่ว่าสามเดือนขึ้นไปนะครับ หลังจากที่สามเดือนขึ้นไปเฮาก็เริ่มใส่คู่ครับอะมิโนแบคนะครับนี่
อ่าใช้คู่กับอะมิโนแบค
นี่ครับเฮาก็ ครับ
นะครับ
แล้วก็ไอ โฟทีสองช้อนนะครับ แล้วก็อะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับนี่ครับหนึ่งฝานี่ครับนี่
อืม
นี่ครับใส่คู่กันหลังจากที่เขาสามเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ
อ่า
หลังจากเขาสามเดือนขึ้นไปแล้วนะครับเขาถึงจะใส่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าไอ้นี่โฟที่นี่ครับสองช้อนครับ ต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับ
อ่า
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ครับ
ต่อหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับ
เอ่
ต่อหนึ่งครั้งนะครับเออ
อต่อหนึ่งครั้งนะครับก็คือง่ายๆครับพี่น้องครับก็คือ สูตรที่เราจะใส่ในช่วงที่อ่าเขานะครับผมอายุสามเดือนก็คือใส่สูตรผสมเนาะนะครับก็จะมี
ครับใส่ใส่สูตรผสมครับถ้าถ้าถ้าเขามัน
อ่าก็จะมี
ใหญ่ไปแล้วนะครับ
ครับผมก็จะมีอะมิโนแบคนะฮะหนึ่งฝานะครับต่อ
ครับ
โฟร์ทรี สองช้อนนะครับต่อ โฟร์ทรี สองช้อนนะครับแล้วที่นี่ก็คือพี่น้องสอบถามมาอีกว่าถ้าสมมติว่า โฟร์ทรี นะฮะ โฟร์ทรี หนึ่งซองนะครับ โฟร์ทรี หนึ่งซองนี่สามารถฉีดได้กี่ไร่ครับอ่า
ครับโฟที่หนึ่งซองนะครับ ใช้น้ำแปดร้อยลิตรนะครับ
ครับ
แปดร้อยลิตรฉีดพ่นได้สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับต่อหนึ่งซองนะครับนี่ครับต่อต่อหนึ่งซองนะครับ
อ่าสิบห้า ต่อหนึ่งซองนะครับ หนึ่งซองมีจำนวนห้ากรัมนะครับพี่น้องครับหนึ่งซองมีจำนวนห้ากรัมครับสามารถฉีดพ่นนาข้าวได้นะครับประมาณสิบห้าถึง
ครับ ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่นะครับส่วนผสมนะครับพี่น้องครับหนึ่งช้อนนะฮะหนึ่งช้อนเนาะ
ครับหนึ่งช้อนนะครับ
อ่าหนึ่งช้อนเล็กๆนะครับพี่น้องครับผสมกับน้ำได้ยี่สิบลิตรนะครับผสมกับน้ำได้ยี่สิบลิตรและหนึ่งซองนะฮะผสมน้ำได้ แปดร้อยลิตรเนาะ
ครับแปดร้อยลิตร
นะครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่มีโดรนเนาะ
ครับ
ที่มีโดรนนะครับที่มีโดรนบินนะครับสำหรับพี่น้องที่ใส่หน้าเขาหน้าปังนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาค ใต้นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีนะครับภูมิศาสตร์เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับทางหน้าเขานี่หลายนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ใส่โดรนบินเนาะนะครับที่อยากลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเนาะ
ครับบอ
นะครับ
ในการใส่ปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยกับแพงเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ปุ๋ยกระแพงเฮาถึงอยากแนะนำให้ใส่โฟที่เพราะว่าปุ๋ยมันแพงนะครับ
นะครับเพื่อ
สอบหนึ่งกับประมาณพันหานะครับสอบหนึ่งก็ได้
ครับสืบเนื่องจากปุ๋ยแพงนะครับพี่น้องครับแล้วที่นี่คือเฮาต้องมาลดต้นทุนนะครับเฮ็ดจังไดก็ได้ให้เฮาได้ผลผลิตที่หลายที่สุดเนาะ
ครับ ครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับในหน้าเขานะครับ
นะครับ สุปีเฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยเนาะ
อืม ครับ
นะครับสมมติว่า
ถ้าเขาใส่โฟที่นี่หญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับหญ้าก็บ่ค่อยหลายนะครับ
ครับ สมมติว่าเฮาใส่ ปุ๋ยนี่น่าจำนวนประมาณสามสิบไร่นี่สิเบิดปุ๋ยประมาณจักสอบครับ
อ่าถ้า มันหวานอยู่ไม่ต่ำกว่าสองครั้งนะครับ
อืม
ครั้งหนึ่งก็ไร่ละหนึ่งกระสอบ
โอ้หนึ่งกระสอบ
ครับสามสิบไร่ก็สามสิบกระสอบนะครับ
สามสิบกระสอบ
ครับครั้งแรกนะครับครั้งที่สองอ่าตอนเวลาเขาตั้งท้องก็หว่านอีกสิบห้ากระสอบ
โอ
โอ้ห้ว่านอีกสามสิบกระสอบนะครับ
สามสิบกระสอบ
ก็รวมรวมแล้วมันก็หกสิบกระสอบนะครับ
หกสิบกระสอบ
ถ้ากระสอบหนึ่งกับพันหานะครับ
อ๋อ
ก็คูณหกสิบนะครับ
กระเบิดหลายเนาะกระเบิดหลายเนาะครับก็เป็นการลดต้นทุนนะครับเพื่อชาวเกษตรกรของเฮานะครับผู้ที่เฮ็ดนาข้าวเนาะในช่วงนี้ก็เป็นในช่วงของฤดูกาลดำไฮ่ดำนานะครับวันข้าวหว่านน้ำนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร
ถ้าคิดเป็นเงินหลายนะครับ ครับ ครับ
ชาวนาของเฮานะครับที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติเนาะนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีผลิตภัณฑ์นะครับผู้ที่มานำเสนอครับบ่ว่าสิเป็นแบบซองแบบกล่องนะครับและก็อะมิโนแบ็กนะครับหรือว่าพี่น้องสนที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์
ครับ
โฟร์ทรี นะครับบ่ว่าสิเป็นอะมิโนบาวนะครับอะมิโนเรดนะครับและก็อะมิโนบลูนะครับเฮาก็มีสามารถจำหน่ายให้พี่น้องในทุกรูปแบบเพราะว่าเฮาเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท เอ โฟร์ เอส นะครับเฮามีบัตรตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎของทางบริษัทนะครับมื้อนี้ก็มานำเสนอครับพี่น้องครับสมมุติโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นเดี๋ยวให้คุณพ่อวัฒนาได้นำเสนอในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจนะครับอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ไปใส่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อวัฒนา
ครับโปรโมชั่นนะครับก็คือ
นะครับ
ถ้าซื้อหนึ่งซองนะครับ
ครับผม
หกร้อยบาทนะครับถ้าสามซองก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อหนึ่งกล่องนะครับถ้าหนึ่งกล่องนี่มีอยู่สิบซองนะครับ
ครับ
อ่า สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัว อ่าแถมเสื้อหนึ่งตัวนี่ครับเสื้อนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัว เสื้อโฟที่นะครับ เสื้อนำโชคนะครับไผ่ได้ใส่แล้วก็ อ่าโชคโชคมันหมานนะครับนี่ครับเสื้อโฟที่นะครับเออจังว่ากันพี่น้องสนใจสนใจก็โทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรก็เอาไว้ข้างล่างนี่แหละครับอ่า
ครับ ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้าครับศูนย์เก้า
ครับ
เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้าครับ
ถ้า
สำหรับพี่น้องที่สนใจสนใจเนาะนะครับสำหรับอ่าย้ำอีกเทื่อนึง
ครับครับพี่น้องที่สนใจครับ
ครับสำหรับโปรโมชั่น โฟร์ทรี นะครับพี่น้องครับก็คือหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ
ครับ
สามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ อ่าราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีนะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่สนใจในการบริการเก็บเงินปลายทางเฮาก็มีให้พี่น้องเนาะนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่อยากโอนมา
ครับเก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ
นะครับผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะนะครับพี่น้องที่บ่อยากโอนมาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับศูนย์
ครับ
เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับเอาในช่วงสุดท้ายท้ายนี้ครับฝากพี่น้องไว้ในกันแล้วกันครับคันคลิปนี้เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับพี่น้องนะครับหรือว่าซอย สำหรับพี่น้องที่เป็นชาวเกษตรกรลดต้นทุนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่าพี่น้องที่สนใจสนใจ ในส่วนของนะครับอ่าอ่าโฟที่เนาะนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ดีอยู่แล้วล่ะนะครับผม
ครับในส่วนของผู้ที่บ่เข้าใจก็โทรมาถามได้นะครับสอบถามกันก่อนก่อนจะซื้อนะครับ
นะครับเป็นสิน นะครับเป็นสินค้าที่ดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับที่สนใจสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับข้อมูลรายละเอียดก็อยู่ในใต้คลิปนี้เนาะ
ครับ ครับ
สำหรับพี่น้องที่สอบถามรายละเอียดก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ครับบ่ว่าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องครับอ่าส่วนสุดท้ายท้ายนี้ครับอ่าทีมงานของคุณพ่อวัฒนานะครับ G P Channel นะครับเกษตรกรออนไลน์ครับ โฟร์ทรี ครับ เอฟ โฟร์ เอส ครับอ่าสำหรับในช่วงสุดท้ายท้ายนี้ครับกะเอาไว้เพียงสำหรับสักก่อนเนาะ
ครับ
นะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผม
คลิปหน้านะครับเขาจะมาอัปเดตในเบื้องเรื่อยๆนะครับ
อ่านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้สำหรับสักก่อนครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ
อ้าว ครับ ครับสำหรับวันนี้อำลาไปก่อนนะครับอ้าวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ